สวัสดีครับผมสวัสดีหนึ่งร้อยแปดงานอดิเรกนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวผมพาไป แลการ เลี้ยงการเลี้ยงสัตว์ในป่าของเกษตรนะครับผม เคยไล่คนก็มองว่า จะเลี้ยงสัตว์หรือว่า เรียกนะว่าจะเลี้ยงวัวนี่เราไม่มีที่ ไม่มีหญ้ากิน แต่ผมพาไปเลยว่าผมเองกัน ก็ไม่มีที่ไม่มีหญ้ากินเหมือน จะต้องมีแปลงเองไหมเลี้ยง อยากจะเลี้ยงแต่ว่าไม่รู้อีตับปื้อ ก็ไปแลกกันนะผม เนี่ยผมวันนี้เรามาโยกไก่ลูกแดงนะครับผม ตอนนี้ก็ป้า คือเรียกไงว่า จะเลี้ยงวัวสักตัวนึง เราก็ไม่จำเป็นต้องมีตีเองกับผม บ้านเราเองก็ ไม่ว่าตีเยอะอ่าตีเยอะแยะครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ต้อง เลี้ยงเอาตีของเพื่อนกับผมแต่ว่า ขอให้ถ้ามามา ขมีให้เลี้ยงได้ให้พวกตายแต่ว่าอย่าไปทำลาย หรือว่าให้มันกิน ต้นไม้อย่าให้ต้นไม้เขาเสียหายครับ อันนี้ผมปลาลูกแดง มาลำตอง ตองเนี่ยคือ พื้นที่ การทำเกษตรนะครับผมแต่ว่าในโยน ตอง ไม่เป็นตุงหน้าแต่แล้ว ตองก็คือตุงหน้าแต่ก่อนนั้น พระตาย เนี่ย เยอะแยะครับเนี่ยเนี่ย ค่อยลำได้เป็นให้เลี้ยงสัตว์ได้เป็น ก็บอกแล้วอย่าให้ไป ทำลายต้นไม้ กินต้นไม้อย่าให้ต้นไม้ก็เสียหายนะครับผม นั่นไง ผูกมัดให้ ลำให้มันแข็งแรง อย่าให้เปื่อนเขาเดือดร้อนนะชาวตีชาวก้องเขาเดือดร้อน เราก็สามารถเลี้ยงวัว ได้นะครับผม ก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ว่า ประหยัดและลดต้นทุนในการเลี้ยง นะครับผม แล้วมาหญ้าก็มี น้ำก็มี เนี่ยครับผมก็มี กาเลยเลยดีแต่ว่า บางทีก็ก็ฉีดยาก็แต่ว่าก็จะแคว้นร้อนแคว้นปอง ให้รู้ว่า แปลงนั้นก็ได้ฉีดยาเลยนะครับผมก็ต้องพึงระวังกันนะครับผมในการเลี้ยงวัว เลี้ยงสัตว์ ของเรา เดี๋ยวผมพาไปเลยเดี๋ยวว่า ไปโปกกันตรงไหนดี ตรงนี้ก็เขา ตัด อ่าก่อนต้นยางเพื่อปลูก ต้นปาล์มกันเดี๋ยวผมพาไปเลยแปลงที่เขาตัดเสร็จแล้ว ก็มีพื้นที่ให้เราได้เลี้ยงวัวกันนะครับผม ตามผมไปเลยเลย ผมวันนี้พาลูกแดง มาโยกับไอ้เปียไอ้ปัน ในถุงกว้างแต่ถุง <laughs> ก็มีอย่างก้อนกับผม ก็ปลูกปาล์มกันแต่ว่าเรามา อ่า อ่ามาโปกไว้ที่ระวังต้นปาล์มก็วางไกลอยู่ครับ ต้นปาล์ม นี่นั่นก็ เราก็ควร โปกไว้ย้าย โดนต้นไม้ต้นปาล์มก็กันนะครับผม ย้ายต้นปาล์มก็เสียหาย <coughs> นี่ครับ การเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ ก็ไม่จำเป็นต้องมีสีเองครับผม แต่ในในกรณีที่เลี้ยงกัน ไม่มากนะครับผมตัวร่องตัวอะไรแบบนี้ที่ดูแลโดยตัวเองได้ ดูแลแล้วอย่ามีปัญหากับเจ้าของตีได้นะครับผม มันกินเป็นนะเธอเพียงนั้นการ ตีบางที วัวตัวอื่นก็ก้อง คนอื่นก็อาจจะมาลำไปแล้ว ถึงเราก็ว่างได้ปักลักโปกไหวมันกินนี่ มันก็ต้องเหลือกใช่ไหมครับเปื่อนยำก้อนนี่ยำ เป็นรอยเนี่ยมีกลิ่นตัวอื่นมันก็ต้องเหลือกใช่ไหมครับ มันก็ไม่กินเหล่าว่างได้ปักลักกันก็ต้องเสียเวลาสักนิดนึง แปลเปียปัน นู่นเปียปัน วันนี้มาแล้วไงว่ามาไกลจากกอกกัน พอสมควรแล้วสำหรับ อ่า วัวนะครับผม ก็เราต้อง ไม่ได้เสียตำเพิ่ม ในเมื่อเราไม่มีที่เอง ก็ต้องใช้ตีเปื่อนให้วัวเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์เรา ผมเนี่ยยาเกี้ยวอะไรก็มีอยู่ ก็พอมีให้กินอยู่ยาไม่ขึ้นมายาก็ตายไปเนี่ย นะ ไงปาน ปานคนกันเหลือกเหลือกแล้วไอ้ปาน แต่ไอ้เปียน ใต้เปียเหลือกแล้วจบเลยกับตีตรงนั้น ตัวอื่นไม่ต้องก้าวแล้ว ทีนี้นั้น เวลาปาน ยืนแล้วได้ล่ะ เรื่องน้ำก็โป๊กไว้ ลักเหร่ก็โป๊กไว้ใหญ่ไกลจากน้ำเลยครับเพราะตอนเที่ยงมันต้องกินน้ำ อย่าไม่ปีปัน เนี่ยเนี่ยเกี้ยวก็พอมีเนี่ยใหญ่ไปโดนต้นปาล์มก็ ใช่แล้ว ตามนี้เราไปแล้วนะ ตำน้ำใหม่ๆใหม่ๆนะ เปียเนาะกินไม่เหลือก เปีย ไม่ค่อยมีร่วงแต่ใดเนี่ยครับการเจอเหลือกวัวเหลือกเจอ วัวปืนบ้านวัวปืนเมืองของภาคใต้ เหลือกเลยตัวที่มันกินแข็งๆครับผม ถ้าไปตีกรอกไปเจอตีความถ้าเห็นมันกินกว้าง แก้เปลือยได้เลยนะครับผมและตั้งดีให้ดีให้มันเน้นกินน้ำครับวัวกินหญ้าแล้วก็ต้องกินน้ำ ไอ้ปานไม่ค่อยกินน้ำปะเนี้ย เนี่ยจากประสบการณ์การเจอวัวเหลือกเจอเหลือกเจอวัว มาเลี้ยงละตัวก็ต้องแลดีนะครับผมแลเรื่องการกินให้ดี ถ้ามันกินแกงกินน้ำแกงตัวนั้นเหลือมาได้เลยครับผมไอ้ลักษณะอื่นๆ ก็คอยหวากัน โอ้ย นี่ครับ ที่ สำหรับ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัว ได้นะครับผม อยู่ที่ว่าเราจัดการสวน จะเป็นแบบไหน ดูแล อย่าให้มันต้นไม้ พวกนี้คือเรียกไงมาเหมือนต้นเบลแบบนี้ เราควรจะเอาออกไป เพื่อต้องการให้หญ้าที่อยู่ใต้ต้นเบล ไว้สำหรับเลี้ยงวัวได้นะครับผม นี่ผม การจะเลี้ยงวัวสักตัวนึง เราก็สามารถเลี้ยงได้ครับโดยแต่ไม่ต้องมีแปลงหญ้าเอง ก็โดยแต่ว่าทางนี้นั้นให้เข้าใจว่า เราก็ต้องดูแล มันได้ปะเนี้ย ไม่มีที่ไม่มีแปลงหญ้าเองก็ต้อง ห้าหญ้า ตะเวนห้าหญ้าก็มี โดยแต่ว่าห้าหญ้าธรรมชาตินะครับผม เมื่อหน่อยพุก ให้มันกินเองครับมีครับ ที่แต่เราไม่ถึงไม่ใจเป็นตีเรา ก็มันยังมีตี ส่วนบุคคลเขา ให้เลี้ยงวัวได้ปะเนี่ย ก็ต้อง มีอะไรกันครับ แต่ว่าทางนี้นั้นวัวก็ไม่ จำนวนมาก แต่ว่าทางนี้นั้นให้เข้าใจว่า ก่อนที่เลี้ยงตัดสินใจเลี้ยงกัน เราต้องเข้าใจ อ่าและก็ตามตัวเองว่า จุดประสงค์ของเราจะเลี้ยงเพื่ออะไร เลี้ยงวัวนะ จะเลี้ยงวัวแบบ อ่าวัยไหนแบบนี้อย่างเช่น ไอ้ลูกแดงมานี่วัย วัยก็ที่ว่า ห้าปีแบบนี้ห้าปีก็ต้องเข้าใจว่า เลี้ยงวัวห้าปีที่วัวนุ่มไอ้วัวนุ่มมัน วัวตัวโปน การเลี้ยงกันก็ต้องใจว่า ต้องเข้าใจว่า เราต้อง เอาใจใส่มากเป็นพิเศษ ถึงไงบัวไอ้ปีไอ้ปานมานี่ บัววัวต้องปีหรือว่าปีปีครึ่งวัวเพิ่งเริ่มจอมูก ลูกวัวนี่ วันนี้ ต้องเข้าใจว่ามันต้องให้เวลา แล้วก็เลี้ยงมันแบบไหน เมื่อไหร่ไอ้ลูกแดงกัน มันสามารถยืนกลองได้พวกนี้ก็ยืนกลองได้ คือเราไม่มีเตียงปามยืนกลองครับ ถึงกา ก็ไม่ว่าไม่ใจว่าต้องยืนกลองอยู่ตลอดเราก็พา ไปกินหญ้ามันกินหญ้าโดยธรรมชาติมันกันครับมันจอบกับเนี่ยลูกแดงมันจอบอย่างนี้ครับมันบางที อ่ามันก็เองครับก็ไปกลดหญ้ามันเนี่ยมันอยากกลดหญ้าเอง ถึงเลยกัน ส่งปลามาโยกให้เปียให้ปานนี่ เราต้องเข้าใจนะว่าเราตัดสินใจดีไว้เลือกถึงไอ้เลี้ยงวัวไว้ไหนถึง แม่วัวเลี้ยงเป็นโป้แม่วัวก็ได้ได้เป็นครับโป้แม่วัวคือเลี้ยงแล้ว ไว้ ให้มันเกิดลูก เราก็ใกล้ลูกไปนั่นนะ ต้องให้เข้าใจไปนั่นนะ ถึงบัวไอ้ปานก็นี่ไอ้บัวไอ้เปียบัวตัวบัวโป้นี่แม่งว่ามันตัวต่อยอด มันด้วยตัวมันเองได้ โอ้ไปต้องประกวดปะเนี่ยที่เขาอ่าน เนี่ยไอ้ไอ้เปีย เนี่ย เมียงนั้น ถ้าเรามีเวลาก็ต้อง มาก้อยเลือนก้อยยายทีย้ายมัน กินหญ้า มันมีเวลามากก็ยายมันมาก ปล่อยหน่อยมันเตียนเนี่ยมันยืนก้อยละมดละลาเลย ถึงแต่เรามาลักเดียววันหนึ่ง มันก็ลองคิดเลยว่ามันนี่ได้กินหญ้าสักเท่าไรเนี่ยแหละมดละลาเพราะว่ามันเหมือนลำในป่ายางแต่ไม่เหมือนถุง ไอ้ที่ว่าใหญ่ๆแบบเนี้ยไม่มีต้นไม้มาก มันก็สามารถอุ้ยสามารถปล่อยเชือก ได้ยาวแต่นี่ผมใจรองรัก ใจรองรัก ปล่อยลำในป่ายาง เดี๋ยวมันกอง เข้าใจไหม มันกอง เนี่ยทางยาไปเนี่ย อันนี้โป๊ะแบบนี้ลักนี้ ถึงลักนี้กลาง ถึงมาปักวันนี้นี่คือ คือแม่มันวิ่งครับ คือเราต้องกอยยาแบบนี้ยาไป เดี๋ยวมันต้องวิ่งไปว่าถึงเราต้อง ร่อนมัน ถึงมาปัก นี่คือสำหรับมีเวลาวันเย็นๆกันประมาณ แต่ก่อนนั้น ผมเคย จูงบนกันหน้า มีใครเคยเลี้ยงวัว แล้วจูงวัวให้กินหญ้าไหมครับ เนี่ยผมคนหนึ่ง จูงวัวบนกันหน้านะซ่องข้างกันหน้านี่ ได้ไงว่ามันมันจะมีกระโปรงข้าว เราต้องก้อยแล้วแม่ไม่กินข้าวเราก็ต้องจูงเดินวันเย็นๆรับจากโรงเรียน แต่ก่อนนั้น นั่นแหละ ก็อย่าลืมนะครับผม การจะเลี้ยงวัวสักตัวหนึ่ง เราต้องคิดดีๆไว้เลี้ยงวัวโป้วัวเมียวัว ไว้ไหนกันอายุของวัวต้องตัดสินใจดี จุดประสงค์เราเลี้ยงเพื่ออะไร ทุกคนเข้าใจว่า คือรู้แล้วว่าไว้ต่อยอดต่อยอดเป็นแบบไหนกัน อะไรถึงแล้ววิธีการเลี้ยง การให้หญ้ามันกินหน้าหญ้าจากไหนแบบเนี้ย ที่ สำหรับป้ามันไป ไปไปผูกไว้มันอย่างเช่นนั้นไอ้เปียปานมันก็ต้องมีบาง ถึงโบกลองโบยาวเนี่ยทุกอย่างครับเรื่องงานการกินการดูแลทุกอย่างครับต้อง เข้าใจดีครับคือนี่คือ งานในเรก งาน กิจกรรมหนึ่ง คือเรื่องงานว่าสำหรับ สิ่งที่เราชอบนะครับผมทำแล้วคือมีความทุกข์นะครับผมอย่าหวังผลให้มาก สิ่งที่เราชอบก็ ผมก็ใจว่า ผลนั้นที่เราหวังนั้นอาจจะไม่มากแต่ว่าทำเพื่อจบนะครับผม การนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่ง อาจจะ เป็นแนวทางเลือก ให้ตัดสินใจนะครับผมเป็นงานอดิเรกเสริมหรือว่าต่อยอดได้ สร้างรายได้ในอนาคตได้นะครับผม เดี๋ยวก็อย่าลืม ทางนี้นั้น ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะครับผมก็เป็นเพื่อก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กัน เยอะๆนะครับผม มี ใครแนะนำหรือว่าติชม คลิปก็อย่าลืมฝากไว้ใต้คลิป นะครับผม เราจะมา สร้างคอนเทนต์ ให้เป็น ประโยชน์แก่สำหรับคนที่เขารับชมไม่มากก็น้อยนะครับผม วันนี้ผมต้องขอกราบลาทุกคนไปก่อนลาวนะครับผม สวัสดีทุกคนครับ